สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกท่านนะครับกับผมนะครับจ๊อช ฟันธงนะครับซึ่งฟุตบอลในค่ำคืนวันพฤหัสนี้ก็พอมีอยู่บ้างนะครับวันนี้ครับผมคัดมา3คู่นะครับก็จะมีศึกไทยลีกอยู่1คู่แล้วก็ศึกพรีเมียร์ลีกอยู่2คู่นะครับไทยลีกที่ผมคัดมานะครับก็จะเป็นบิ๊กแมตช์นะครับจะเป็นชลบุรี FC จะเปิดบ้านเราเจอกับแบงค็อก ยูไนเต็ดนะครับส่วนพรีเมียร์ลีกอีก2คู่ก็จะเป็นคิวของสเปอร์วันนี้จะไปเยือนไบรตันนะครับแล้วก็อีก1คู่เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์อาร์เซน่อลครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมนะครับซึ่งทั้งหมดทั้ง3คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับคู่แรกครับเราไปเริ่มกันที่ศึกไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกT1นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างฉลามชลชลบุรี FC จะไปบ้านต้อนรับการมาเยือนของแข้งเทพทูแบงค็อก ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามชลบุรี UTA สเตเดียมจะเตะกันในเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันนะครับเจ้าบ้านครับชลบุรีครับอยู่อันดับที่ 15 แข่งไปแล้ว14 นัดชนะ3เสมอ4แพ้ไป 7 เกมยิงได้ 16 เสียไป 24 ประตูมีอยู่ 13 คะแนนส่วนฝั่งแบงค็อกอยู่อันดับที่ 1 แข่งไปแล้ว 13 นัดชนะ 10 เสมอ 3 ยังไม่แพ้ใครนะครับยิงได้ 27 เสียไป 6 ประตูมีอยู่ 33 คะแนนครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับชลบุรีในรอบ5เกมที่เจอกับแบงค็อกไม่เคยเอาชนะแบงค็อกได้เลยนะครับเสมอไป 2 ก็เป็นฝั่งแบงค็อกเอาชนะไปได้ 3 เกมเกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่แบงค็อกเปิดบ้านเอาชนะชลบุรีไปด้วยสกอร์ 3-1 เมื่อเดือนมีนาคมต้นปีที่ผ่านมาฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับชลบุรีครับเก็บชัยชนะไปได้2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ชลบุรีเปิดบ้านเอาชนะเมืองทองไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 ผลประกอบการของชลบุรีในรอบ 5 เกมชลบุรีพาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลุไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% ส่วนฝั่งแบงค็อกฟอร์ม 5 นัดหลังสุดแบงค็อกชนะไป 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แบงค็อกนะครับเปิดบ้านเสมอกับโปลิศเทโรไปด้วยสกอร์ 1-1 ผลประกอบการของแบงค็อกในรอบ 5 เกมแบงค็อกพาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ฝั่งทีมเยือนอย่างแบงค็อกต่อที่ราคาครึ่งลูกราคาณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่แบงค็อกทีมเยือนต่อที่ราคาครึ่งลูกถ้าเราไปลองฝั่งชลบุรีราคาน้ำเจอที่ 2.01 ถ้าเราไปต่อฝั่งแบงค็อกราคาน้ำเจอที่ 1.80 ก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมถ้ามองผิวเผินบนตารางคะแนนก็ต้องยอมรับเลยว่าณชั่วโมงนี้แบงค็อกมีโอกาสสูงมากที่จะคว้าแชมป์ไทยลีกในฤดูกาลเนื่องจากผลงานของแบงค็อกดูดีโดดเด่นชัดเจนแบงค็อกมีอยู่ 33 คะแนนจากการลงเล่นไป 13 นัดผ่านไป 13 เกมนะฮะแบงค็อกไม่เคยแพ้ใครนะครับแล้วก็เกมรับเนี่ยเสียไปเพียงแค่ 6 ลูกเกมรุกยิงได้ถึง 27 ลูกส่วนทางกับฝั่งชลบุรีที่ผลงานค่อนข้างจะลุ่มลุ่มดอนชลบุรีเก็บได้ 13 คะแนนจากการลงเล่นไป 14 นัดเกมรับฤดูกาลนี้ของชลบุรีค่อนข้างจะมีปัญหาหลังจากที่เสียประตูไปถึง 24 ลูกแล้วก็ยิงประตูได้เพียงแค่ 16 ประตูเพียงเท่านั้นส่วน Head to Head ก็อย่างที่บอกครับสถิติเทไปทางฝั่งแบงค็อกหมดเลยผลงานที่เจอกันเนี่ยก็เป็นฝั่งแบงค็อกทำผลงานได้ดีกว่าและเป็น2เกมที่แบงค็อกเอาชนะชลบุรีได้2เกมซึ่งเป็นผลงานของฤดูกาลที่แล้วที่แบงค็อกนะฮะเอาชนะชลบุรีไปได้ทั้งเหย้าทั้งเยือนเลยนะครับบวกกับภาพรวมของฟอร์มการเล่นก็ต้องยอมรับเลยว่าชลบุรีช่วงหลังก็มีฟอร์มเริ่มกลับมากระเตื้องขึ้นแต่ฟอร์มที่โดดเด่นกว่าก็จะเป็นแบงค็อกนี่นะที่ มีเกมแพ้เกมเดียวจาก 5 เกมหลังสุดฉะนั้นครับจากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาในวันนี้เป็นฝั่งทีมเยือนอย่างแบงคอกต่อที่ราคาครึ่งลูกส่วนตัวผมมองว่าด้วยความที่แบงคอกมีฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอมากกว่าบวกกับชลบุรีนะเจอกับแบงคอกทีไรชลบุรีก็มักจะไปไม่เป็นอย่างที่บอกครับฤดูกาลที่แล้วก็เป็นฝั่งชลบุรีแพ้ให้กับแบงคอกไปทั้งเหย้าทั้งเยือนและฤดูกาลนี้แบงคอกถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องฉะนั้นเกมนี้ผมอ่านว่าด้วยความที่แบงคอกอยู่ในช่วงที่กำลังมีความมั่นใจอย่างสูงฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างแบงคอกจะบุกมาเก็บ3แต้มไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่2นะครับมากันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างนกนางนวลไบรตันโฮฟอัลเบียนจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามดิเอเม็กสเตเดียมจะเตะกันในเวลาตี 2:30นะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านกับไบรตันครับอยู่อันดับที่9แข่งไปแล้ว18นัดชนะ7เสมอ6แพ้ไป5เกมยิงได้34เสียไป31ประตูมีอยู่27คะแนนส่วนฝั่งสเปอร์อยู่อันดับที่4นะครับแข่งไปแล้ว18นัดชนะ11เสมอ3แพ้ไป4เกมยิงได้37เสียไป24ประตูมีอยู่36คะแนนนะครับสถิติ head to head กับผลงานที่เคยเจอกัน5นัดหลังสุดในทุกรายการไบรตันเก็บชัยชนะไปได้1นัดแล้วก็เป็นฝั่งสเปอร์เก็บชัยชนะไปได้4นัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่สเปอร์นะฮะเปิดบ้านเอาชนะไบรตันไปได้ด้วยสกอร์2-1 เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา5นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับไบรตันครับเก็บชัยชนะไปได้2เสมอ2แล้วก็แพ้ไป1เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ไบรตันไปเสมอกับคริสตัลพาเลซไปด้วยสกอร์1-1ผลประกอบการของไบรตันในรอบ5เกมไบรตันพาดำเงินไปที่2เกมพาลบไป3เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 40% นะครับส่วนฝั่งสเปอร์ฟอร์ม5นัดหลังสุดสเปอร์ชนะไป3เสมอ1แล้วก็แพ้ไป1เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สเปอร์นะครับเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันไปด้วยสกอร์2-1ผลประกอบการของสเปอร์ในรอบ5เกมและเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง2ทีมนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านไบรตันภายใต้การคุมทีมของโรเบโตเดแชบี้วันนี้ครับไบรตันก็ยังคงประสบปัญหาตัวผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะเช่นเดิมนะครับถ้าจะนับตัวหลักๆเนี่ยก็จะมีทาริกแลมตี้เปอร์วิสเอสปูติยานโจเวลมันอดัมเวบสเตอร์ซอลลี่มาร์คคูริออนซิโซแล้วก็อันซูฟาตีนะครับโดยที่วันนี้คาดว่าไบรตันจะมาในระบบ 4-2-3-1 แนวรับก็เจมือเลวิสดังจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นบิลลี่กิลมอร์นะฮะจะเล่นคู่กับปาสคาลโกตโดยที่3ในคนนี้คาดว่าจะเป็นไซมอนเอเดนกาคาร์ลอสบาเลบาแล้วก็คารุมิโตมะนาเปาก็จะวางเชาเปโดจะลงลาดตาข่ายในวันนี้ส่วนฝั่งทีมเยือนครับสเปอร์ภายใต้การคุมทีมของอังเก้ปอสเตโคกลูนะครับสเปอร์วันนี้ก็มีผู้เล่นตัวเจ็บค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะถ้าจะนับหลักก็จะมีมิกกี้ฟันเดเฟนและอันเซสยองอีวานปาริสิตเจมส์แมดิสันเอริโกเบเดนกูและก็มาโนเซลบอนหนึ่งรายที่ติดทดแบนก็จะเป็นอีฟบิซูมานะครับโดยที่วันนี้คาดว่าสเปอร์จะมาในระบบ 4-2-3-1 แนวรับก็จะมีคริสเซนโรเมโรจากกลุ่มบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นปีแอลไฮเบียจะเล่นคู่กับปาเปซา3ลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นซอนฮังเมนเดยันคูรูเซฟสกี้แล้วก็เบรนแดนจอห์นสันนะครับนาเปาก็จะวางริชาร์ลิสันจะลงลาดตาข่ายในวันนี้ซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ราคาเสมอนะครับราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ราคาเสมอถ้าเราไปวางฝั่งไบรตันเจ้าบ้านราคาน้ำเจอที่ 1.97 ถ้าเราไปวางฝั่งสเปอร์ราคาน้ำเจอที่ 1.92 ก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีม ถ้ามองผิวเผินบนตารางคะแนนก็เป็นสเปอร์นะทำผลงานได้ดีกว่าชัดเจนนะฮะ แต่ว่า head to head เนี่ยหลักๆเป็นสเปอร์นะทำผลงานได้ดีกว่าเหมือนกัน เนื่องจากสเปอร์เจอกับไบรตัน 5 เกมสุดสเปอร์สามารถเก็บชัยชนะได้จากไบรตันทั้ง 4 เกมเลยนะ แล้วก็เป็น 2 เกมสุดที่สเปอร์เอาชนะไบรตันมา 2 เกมรวด บวกกับฟอร์มการเล่นช่วงหลังถือว่าทั้ง 2 ทีมฟอร์มการเล่นสวนทางกันอย่างแรงเลยนะไบรตันครับช่วงหลังก็ไม่ชนะใครมาเลยมา 2 เกมติดต่อกัน ส่วนทางกับฝั่งสเปอร์ที่ 3 เกมหลังสุดสเปอร์นะฮะชนะ 3 เกมมาติดต่อกันไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะนิวคาสเซิลเอาชนะฟอเรสต์แล้วก็เอาชนะเอเวอร์ตันแต่สถิติอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะไบรตันนะครับก็มีดีก็ตรงที่ไบรตันยามที่ได้เล่นในบ้านเนี่ยไบรตันมักจะมีผลงานที่ดีนะเรียกได้ว่าในรอบ 5 เกมสุดในบ้านของไบรตันไม่เคยแพ้ใครนะครับก็มีเสมอไป 3 เกม แล้วก็เก็บชัยชนะได้ไป 2 เกม แต่ถึงกระนั้นนะครับด้วยความที่สเปอร์กำลังมีฟอร์มที่กำลังร้อนแรงนะ 3 เกมสุดสเปอร์ชนะมา 3 เกมรวดบวกกับเกมรุกของสเปอร์ก็มีความอันตรายทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นเบนนาจอห์นสันเดยันคูเซฟสกี้แล้วก็ซอนยังมินที่เป็นตัวสนับสนุนให้กับริชาร์ลิซอนโดยเฉพาะในรายของริชาร์ลิซอนที่ 3 เกมหลังสุดกดไป 4 ประตูเรียกได้ว่าณชั่วโมงนี้เกมรุกของสเปอร์ก็ค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องเช่นครับจากภาพรวมและราคาที่เปิดมาในวันนี้เป็นราคาเสมอ ส่วนตัวผมมองว่าคู่นี้ก็มีโอกาสสูงมากนะที่อาจจะไปออกที่น่าเสมอ แต่ถ้าจะหาผู้ชนะใน 90 นาทีผมมองว่าเกมนี้ฝั่งสเปอร์ทีมเยือนน่าสนใจมากกว่า คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างไก่เดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์มีดีพอนะฮะที่จะบุกมาเฉือนชนะไปได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่3นะครับปิดท้ายกันที่ศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ศึกพรีเมียร์ลีกในคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างไอ้เป็นใหญ่อาร์เซนอลจะเป็นบ้านต้อนรับการมาเยือนของคุณคอนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเอมิเรตสเตเดียมจะเตะกันในเวลาตี 3:15นะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับอาร์เซนอลรั้งอันดับที่ 2 แข่งไปแล้ว 18 นัดชนะ 12 เสมอ 4 แพ้ไป 2 เกมยิงได้ 36 เสียไป 16 ประตูมีอยู่ 40 คะแนนส่วนฝั่งเวสต์แฮมนะครับรั้งอันดับที่ 7 แข่งไปแล้ว 18 นัดชนะ 9 เสมอ 3 แพ้ไป 6 เกมยิงได้ 31 เสียไป 30 ประตูมีอยู่ 30 คะแนนนะครับสถิติ head to head ครับผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการอาร์เซนอลเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอกัน 1 นัดแล้วก็เป็นฝั่งเวสต์แฮมครับเก็บชัยชนะไปได้1นัดโดยที่เกมล่าสุดกันก็เป็นเกมที่เวสต์แฮมนะครับเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลไปด้วยสกอร์3-1 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการอาร์เซนอลเก็บชัยชนะไปได้ 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อาร์เซนอลนะครับไปเสมอกับลิเวอร์พูลด้วยสกอร์1-1 ผลประกอบการของอาร์เซนอลในรอบ5เกมอาร์เซนอลพาดำเงินไปที่ 2 เกมพาลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 40% นะครับส่วนฝั่งเวสต์แฮมฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเวสต์แฮมชนะไป 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เวสต์แฮมนะครับเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์2-0 ผลประกอบการของเวสต์แฮมในรอบ 5 เกมเวสต์แฮมพาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านอาร์เซนอลภายใต้การคุมทีมของมิเกลอาร์เตต้าวันนี้อาร์เซนอลรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็มีอยู่ 4 รายนะครับก็จะมียูเรนทิมเบอร์ทาเคฮิโร่โทมิยาสุโทมัสปาเต้และก็ฟาโบวิเอล่านะครับโดยที่ 1 รายที่ติดทดแบนก็จะเป็นมิดฟิลด์ห้องเครื่องอย่างไคฮาวเวิร์ดนะครับซึ่งวันนี้ครับคาดว่าอาร์เซนอลจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูก็จะเป็นดาวิดลายาแนวรับ 4 คนครับฝั่งขวาก็จะเป็นเบนไวท์ฝั่งซ้ายจะใช้โอริคิโดชิเชนโกโดยที่คู่สนามวันนี้ก็จะเป็นกาเบรียลมากันเยสจะเล่นคู่กับวิลเลียมซาลิบาตรงกลาง 3 คนวันนี้คาดว่าจะเป็นมาร์ตินโอเดการ์ดเดแคนไรท์แล้วก็เลโนทอซา3ในลูกวันนี้ก็จะเป็นบูโยโกซาก้ากาเบรียลเคซุสแล้วก็กาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนเวสต์แฮมภายใต้การคุมทีมของเดวิดมอยวันนี้เวสต์แฮมจะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บเพียงแค่รายเดียวก็จะเป็นมิเกลอันโตนิโอนะครับ โดยที่วันนี้คาดว่าเดวิดมอยจะวางระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นอัลฟองเซ่อาเรโอล่าแนวรับ 4 คนฝั่งขวาก็จะเป็นวัตเวคูฟาวฝั่งซ้ายจะใช้เอเมอร์ซอนนะครับ โดยที่คู่สนามวันนี้คาดว่าจะใช้เคิร์ซูมาจะเล่นคู่กับคอนสแตนตินอสมาโปรปานอสนะครับ โดยที่คู่มิดฟิลด์กลางคาดว่าจะเป็นเอสันไอวาเลสจะเล่นกลางคู่กับเจมส์วอร์ดเพา3แนวรุกวันนี้ก็จะมีโมเมดคูดูสโทมัสซูเชกแล้วก็ลูคัสปาเกต้าโดยที่หน้าเป้าก็ยังคงจะเป็นจาร์ลอตโบเวนจะลงหน้าตาข่ายแนวนี้ ซึ่ง rate ราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ฝั่งอาร์เซนอลต่อที่ราคาลูกครึ่ง ราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่อาร์เซนอลต่อที่ราคาลูกครึ่ง ถ้าเราไปต่อฝั่งอาร์เซนอลราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.00 ถ้าเราไปลองฝั่งเวสต์แฮมราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.89 ก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนก็ถือว่าดูดีด้วยกันทั้งคู่ แต่ถ้าเรามาเทียบกันเนี่ยฝั่งอาร์เซนอลผลงานดูดีกว่าชัดเจนอาร์เซนอลอยู่ในแคนดิเดตลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกซึ่งอาร์เซนอลมีอยู่ 40 คะแนน มีคะแนนมากกว่าเวสต์แฮมที่อยู่อันดับที่ 7 อยู่ที่ 10 คะแนนด้วยกันนะ ถ้าเกมนี้อาร์เซนอลชนะเวสต์แฮมนะครับอาร์เซนอลก็จะแซงลิเวอร์พูลขึ้นไปอยู่อันดับที่ 1 แทนนะครับเช่นเดียวกับเวสต์แฮมถ้าเกมนี้เวสต์แฮมชนะอาร์เซนอลได้นะครับเวสต์แฮมก็จะแซงแมนยูอันดับที่ 6 ขึ้นไปแทนแมนยูแทนนะทำให้เกมนี้ครับทั้ง 2 ทีมก็น่าจะมาเน้นเป็นพิเศษ ส่วน head to head นะครับคู่นี้เจอกันทีไรก็เป็นอาร์เซนอลทำผลงานได้ดีกว่า แต่ถ้าเรามาเจาะลึกดูดีๆนะ 2 เกมหลังสุดอาร์เซนอลเอาชนะเวสต์แฮมไม่ได้เลย เป็นการเสมอกันไปหนึ่งนัดแล้วก็เป็นเกมล่าสุดที่เวสต์แฮมเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ บวกกับฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาทั้ง 2 ทีมถือว่าฟอร์มไม่ต่างกันสักเท่าไหร่อาร์เซนอลครับมีแพ้เกมเดียวจาก 5 เกมหลังสุดแต่ว่าก็จะมีเกมเสมอเกมชนะก็สลับกันไปนะส่วนเวสต์แฮมก็มีเกมแพ้ไป 2 เกมนะครับแล้วก็เป็นเกมล่าสุดที่แพ้เนี่ยเป็นเกมที่แพ้กับลิเวอร์พูลไป 5-1 แต่รายการเนี่ยเป็นรายการคาราบาวคัพนะครับและผลงานชัดเจนของเวสต์แฮมในเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เวสต์แฮมเอาชนะแมนยูไปได้ 2-0 ถ้าเทียบกันในแง่ของขุมกำลัง line up ในวันนี้นะครับฝั่งเจ้าบ้านอาร์เซนอลวันนี้ก็จะขาดไคฮาวเวิร์ดมิดฟิลด์ตัวเก่งนะทำให้วันนี้ต้องถอยเลโนทซามาเล่นเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์แทนนะครับก็ต้องดูว่าวันนี้ทอสซาจะทำผลงานได้ดีไหมส่วนฝั่งเวสต์แฮมครับเกมรุกก็กำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มเลยเดียวโดยเฉพาะในรายของโมเมดคูดูสลูคัสปาเกต้าที่ช่วงหลังครับมีทั้งสกอร์มีทั้งเป็นชื่อผู้เล่นที่แอสซิสต์บวกกับจาร์ลโบเวนก็ยังคงมีสกอร์อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในเกมล่าสุดเจอกับแมนยูโบเวนก็ยิงได้ด้วยเทียบกับฝั่งอาร์เซนอลก็เป็นขุมกำลังชุดใหญ่จัดเต็มนะเทียบกับฝั่งอาร์เซนอลครับที่เกมรุกก็ถือว่าอันตรายทุกตัวเหมือนกันฉะนั้นเกมนี้จากภาพรวมและ rate ราคาที่เปิดมาส่วนตัวผมมองว่าวันนี้นะอาร์เซนอลก็ยังคงได้เปรียบจากการที่ได้เล่นในบ้านบวกกับเกมนี้เป็นเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับทำให้ทั้ง 2 ทีมก็มาใส่กันอย่างเข้มข้นแน่นอนถ้าว่ากันตามรูปเกมแล้วเนี่ยก็เกมนี้จะเป็นอาร์เซนอลนะคาดว่าน่าจะเปิดเกมรุกบุกใส่เวสต์แฮมส่วนเวสต์แฮมเองก็จะมีดีก็ตรงที่ลูก counter attack ที่เวสต์แฮมมีตัวออกบอลดีๆอย่างเจมส์วอร์ดเพาหรือว่าลูก set piece set play ของเวสต์แฮมชุดนี้ก็น่ากลัวฉะนั้นครับด้วยทั้ง 2 ทีมมีทิศที่ขาดด้วยกันทั้งคู่เกมนี้ผมอ่านว่า น่าจะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะสูสีกันแต่จะรอด 90 นาทีถ้าจะมีผู้ชนะในเกมวันนี้ผมก็มองไปที่เจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลนะครับแต่จากกำแพงที่ตั้งไว้เป็นอาร์เซนอลต่อที่ราคาลูกครึ่งด้วยราคานี้ผมมองว่ามันแพงไปหน่อยซึ่งช่วงหลังเวสต์แฮมก็มีผลงานที่ค่อนข้างจะดูดีบวกกับเกมรับของเวสต์แฮมก็ค่อนข้างจะลงตัวฉะนั้นจากราคาลูกครึ่งนี้ส่วนตัวผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมถ้าอาร์เซนอลจะชนะในเกมวันนี้นะครับผมมองว่าวันนี้อาร์เซนอลจะชนะไม่ขาดคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดถ้าจะแพ้วันนี้ผมมองว่าเวสต์แฮมจะแพ้ไม่เกินเรทราคาที่ต่อรองฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้ง 5 คู่เพื่อนๆมีความคิดอย่างไรเพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษหรือว่าคู่ไหนมันน่ากดสวนก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับชลบุรีกับแบงค็อกคู่นี้เรทเปิดมาเป็นแบงค็อกทีมเยือนต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่แบงค็อกคู่ที่2ไบร์ทตันกับสเปอร์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่สเปอร์ทีมเยือนคู่ที่3อาร์เซนอลกับเวสต์แฮมคู่นี้เรทเปิดมาเป็นอาร์เซนอลต่อที่ราคาลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่เวสต์แฮม กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดหน้าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อๆไปนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดส่งกันได้สำหรับวันนี้ผมจ๊อดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ สวัสดีครับ